ติดโควิดไร้อาการไม่ต้องกินยาฟาวิพิราเวียร์รักษาที่บ้านหมอคุยกับผู้ป่วยทุกวันเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมนายแพทย์สมศักดิ์ อรรถศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์กล่าวถึงกรณีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เข้าระบบดูแลที่บ้านแต่ได้รับยาฟาวิพิราเวียร์ค่อนข้างล่าช้าหรือฮอสพิทอลบางแห่งไม่จ่ายยาให้ทำให้เกิดคำถามผู้ไม่มีอาการหรืออาการน้อยควรได้รับยาฟาวิพิราเวียร์หรือไม่ว่าผู้ติดเชื้อโควิดที่เข้าระบบ เอส ไอ จะมีโรงพยาบาลหรือคลินิกใกล้บ้านจับคู่ดูแลผู้ติดเชื้อซึ่งตาม guideline ของกรมการแพทย์แพทย์จะต้อง telemed พูดคุยซักถามอาการวันละหนึ่งครั้งเพื่อประเมินอาการหากไม่มีอาการก็ไม่จำเป็นต้องได้รับยาฟาวิพิราเวียร์แต่หากเริ่มมีอาการที่อาจเปลี่ยนแปลงไปก็อาจจะต้องจ่ายยาฟาวิพิราเวียร์ให้ทันทีคำว่ามีอาการน้อยหรือไม่มีอาการเราให้เป็นดุลยพินิจของแพทย์หน้างานที่คุยกับผู้ป่วยแต่ย้ำว่าหากเป็นผู้ป่วยที่เริ่มมีอาการแล้วดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงไปก็ต้องจ่ายยาเร็วโดยหลักประเมินเช่นผู้ติดเชื้ออายุน้อยไม่มีโรคร่วมแต่มีอาการไอเจ็บคอส่วนนี้ไม่จำเป็นต้องรับฟาวิพิราเวียได้แต่ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแพทย์โดยเฉพาะโอมิครอนที่ผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่อาการน้อยหรือไม่มีอาการเมื่อถามว่าผู้ติดเชื้อไม่มีอาการหรืออาการน้อยมากมีเพียงเจ็บคอไอหากไม่ได้รับยาฟาวิพิราเวียก็ไม่ได้แปลว่าเชื้อจะต้องลงปอดนายแพทย์สมศักดิ์กล่าวว่าหากไม่มีอาการหรืออาการน้อยเช่นไอเจ็บคอผู้ป่วยแข็งแรงไม่มีโรคร่วมก็ไม่จำเป็นต้องใช้ยาฟาวิพิราเวียซึ่งถ้าเข้าระบบ เอส ไอ จะมีแพทย์ telemed ทุกวันเพื่อติดตามอาการขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ